ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มาติดตามแนวทางของปู่เฒ่าเนาะค่ะหลังจากเขาหาเก่าตรงๆงวดนี้แอดก็ได้มาติดตามต่องวดเนาะค่ะว่าปู่เฒ่าสิมีแนวทางตัวเด็ดตัวดีฝากต้นพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะแอดก็ได้เดินทางมาวัดปู่เฒ่านั่นแหละค่ะไปรับชมรับฟังจากปู่เฒ่าเลยค่ะ
จ้าอันเอา อันนี้เอาใบเก่าให้ก็จะ
โอ้นี่นะคะ พี่น้องเป็นงวดที่ผ่านมานะคะงวดวันที่สิบเจ็ดมกรานะคะ
นี่
เลขสูตรเลขคำนวณของปูได้เข้าไปนะพี่น้องเนาะปูหายเก่าหาหาเก่าแล้วพี่น้องก็เข้าไปนะคะ
เออ
อันนี้เป็นเลขสูตรของปูนะคะ
อันนี้
ปูเห็นให้เบิ่งนะคะ ที่ฉบามาตามนะคะ เนาะ เลขของปู่เฒ่านะคะ
เลขเลข
นี่ค่ะพี่น้อง
อันนี้ งวดที่แล้วที่ผ่านมานี่
เอองวดที่ผ่านมาเนาะปูเนาะ
งวดใหม่ปูจะให้อยู่
โอ้งวดไม่เสียโศกนี่เนาะปู
ถึงจบอ๋อปีใหม่เนาะต้อง
โอ้
ต้องยิ้ม
ก็ได้ละเด้ปูงวดที่ผ่านมาเนาะ
ให้ยิ้มผู้คนเนี่ยเออ
นะคะพี่น้องผู้ใด
ต้องให้ยิ้มผู้คนเนี่ย
โอ้ต้องให้ยิ้มเนาะปู
ต้องให้ยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ย
ค่ะ ถ้าผู้น้องคนไหนที่เขามาติดตามปูนะคะกสิโศกสีมาน้ำปูเนาะเพราะว่าเลขของปูกับเขาเขาว่าปูกับหมานปูปูหมานอยู่บ่
นี่ละ โอ้หมวน หมายจะมันพ่อหนีสั่งอันนี้ดอกปู
โอ้ปูเฮ็ดอันนี้เนาะเฮ็ดน้ำวัดน้ำว่าเนาะ
เมื่อไปว่ามันปูเทศมันนี่
เทพื้นบ่ปู
เทศคือทั้ง มุ่งต่ออันนี้นะมุ่งต่อกันขาด
ใกล้ได้ระบบปูผู้คนส่งเพิ่นมาน้ำปูนี่เพิ่นมารวมเฮ็ดปูนอันนี้บ่ปู
อืม อืม นะ นี่
เฮ็ดอันของน้ำเนาะปูว่า
เออ นี่มือมือ
เออเฮ็ดหมองล้างจาน
มือมือให้มองกับมือเนี่ยเขาก็มาเลยไม่ให้ปูมือนี่
อืม
เป็นจากเล็กเป็นไม้เป็นปูน
โอ้สิสิเฮ็ดมาหมองหมองล้างจานนี่บ่
เออหลังจากอันนี้ต่อมองกันกันศาสตร์ทั้งคุณทั้งใต้คุณ
อ๋อค่ะค่ะ
ปูเฮ็ดประดาประซอดจนกว่า สิตายปะ
อืม
นี่ที่บ่เฮ็ด อืมเออนะพูดสิสั่ง
ค่ะ ปัว ปัวเอาไว้ได้บ่ขน่อย
ฮะ โอ้นี่
อืมแล้วงวดใหม่นี่ปูคำนวณนี่มั่นใจอีกว่าปู
โอ้ยมันก็มันใจสูตรเก่าเนาะแต่ว่าปูยังบ่ตัดให้กันเพราะว่าอัน
โอ้แต่ว่ายังว่าละตัดคัดลงเอาสุด
อันนี้ ยังบ่ แต่ว่ามันตัดเขาเบิ่งก็คือเก่าแล้วเลขมันคือเก่า
เอาเอาสุดเต็มไปก่อน
เลข เออสูตรสองกับสูตรสามนี่มันคือกัน
อืม
อันแต่ว่าอันสูตรหนึ่งนี่มันส่วนมากมันสิเด่นขึ้นเนี่ยมันสิออก
อ๋ออันอันนี้เป็นสูตรคำนวณของงวดนี้เนาะปูนี่เนาะ
เอออันนี้อันนี้สูตรใหม่เนี่ย
อ๋อนี่เด้อค่ะ
อันนี้
พี่น้องเป็นสูตรที่ปูเฮ็ดใหม่นะคะเนาะ
เนี่ยเนี่ย เนี่ย แต่อัน สูตรที่สองกับสูตรที่สามเนี่ยมันคือกัน
อืม
แต่ว่าสูตรที่หนึ่งนี่มันบ่คือกันนี่ล่ะนี่ แต่ปูเปรียบเทียบไปเบิ่ง
ค่ะ อืมค่ะ
ปูเปรียบเทียบไปเบิ่งแต่ว่า งวดที่แล้วเนี่ย
เอ้า สิบเจ็ด จังไดบัด เขียนผิดอ่ะ
นี่ละ วันนี้ปูยังสิตัดให้สั้นๆอยู่
โอ้ปูคือว่าง่ายๆเอาสูตรเต็มไปก่อนเนาะปูเนาะ
สิ เออ ให้ให้ฝันก่อนเออให้ฝันซะก่อน
เออ
คือเมื่อกี้น่ะฝันว่าอันนี่เพชร
เพื่อนอกมาว่าจับง่าย
เรา เอาดอกไม้มาให้สารถาดมันก็กลายเป็นเก้าสองเลย
ค่ะ
ปูว่าเอาตีเป็นเจ็ดเก้าสามเมื่อกี้น่ะ
อืม
ปูมันตีเป็นเจ็ดเก้าสาม
ค่ะ
แต่มันมาออกเก้าสองซะ
ก็บ่เป็นหยังค่ะปู
อืม
เลขคำนวณปูกับเขาอยู่เนาะค่ะเนาะ
เออ เออเขาเบิดแล้ว
เลขของปู่เฒ่าเนาะพี่น้องปูสิให้ทั้งเลขความฝันแล้วก็เลขคำนวณนะคะเนาะแต่ว่าเลข
เนี่ย แต่ว่ายังบ่เขายังบ่ฝันเมื่อคืนนี่
อืม โอ้เอาเลขคำนวณก่อนนะปู
เฮ็ดอยู่แต่ว่ามันยังบ่ฝันบ่มาเมื่อคืนนี่
ค่ะ
จับง่ายตัว
มากก็มาบ่อื่นบ่เฮือ
มักตัวใดบัดนี้ปูได้นี่
เนี่ย
สูตรนี่มักตัวใดพิเศษ
มัก
พวกเอี้ยนพวกเนี่ยมันนอกเอาเสื้อนอกเอา
เนี่ย สี่หกกับสี่แปดนี่นะ
มักสี่หกสี่แปด
กับสองแปดเท่านี้
สองแปด
สี่หกสี่แปดสองแปด
โอ
มันตัวนี้เรียกว่าไปไกลนะ
้
ว่าไปไกล
อืม
สองแปดสี่แปดหกแปดมันเท่านี้
อันนี้สูตรที่หนึ่งอันนี้สูตรที่สองอันนี้สูตรที่สาม
เออ สูตรที่สองกับสูตรที่สามเนี่ยมันคือกันมันเรียกคือกันมึงเนี่ย
โอ
มันเรียกแต่ว่าอันนี้ละมันเรียกคือกัน
้ เออก็คือจังตัวนี้มันว่าปูนี่โอ้ล่มกับล่มเนาะบัดเนาะพี่น้อง
เออคืองับตัวนี้อ่ะตัวนี้ คืองับตัวนี้อัน
อันในงวดที่ผ่านมานี่เนาะพี่น้องนี่
อืม
เลขสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองพี่น้องหาเก้ามันตรงกันเนาะปูเนาะ
เออเออคือกันมัน ตรงกันเป๊ะเลยเนี่ย
นี่นะคะพี่น้องหาเก้ามันตรงกันนะคะหาหาเก้าตรงกันปูก็เลยเน้นไปที่หาเก้าเนาะ
วงวงกลม วงกลม
ปูก็เลยเด่นหายหาเก้านะคะนี่พี่น้องนี่ว่าหาเก้านี่ตรงกันนะคะนี่
อืม อืม แต่ว่าอัน
สูตรหนึ่งสูตรหนึ่งว่ามี
ปูหักว่าเอาอันเก้าหาซะอันตัวนี้นะเนาะอัน
อืม
มันตรงกันนะ
สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนะคะ
นะ อันนั้น
หาเก้านี่ตรงกัน
สูตรสอง สูตรสองกับสูตรสามคือกันเป๊ะเลย
ค่ะปู
แล้วประกาศมันรู้ อืมนี่ มันอืม อืม
อืม มันตรงกันน้องปูเนาะ
โอ้จ้ะ
บานี้สูตรหนึ่งสูตรสองมันตรงกันพี่น้องปูก็เลยให้เด่นเป็นหาเก่านะคะนี่ปูให้เด่นหาเก่าเก่าหาเนาะพี่น้องเนาะหาเก่าเก่าหานะคะ
อ๋อ อ๋อนี่นะ นี่ นี่นี่อันนี้อันนี้เห็นบ่เนี่ย
โอ้ตัวนั้นกับสูตรหนึ่งกับมีคือกันตัวนั้นปู
สูตรหนึ่งเนี่ยโอ้เขาวัดเลยเนาะ
อืม
สูตรหนึ่งเก้าสองก็เก้าหาเขาหมดเลยเนี่ย
โอ้เข่าคือกันเนาะ
อืม สูตรที่แรก
โอ้สูตรหนึ่งนี่เข่าทั้งบนทั้งล่างตัวนี้ปู
เออเขาหมดงานสูตรหนึ่งนะครับว่าเป็นอันตรายสูตรนี่
อืม อืม
สูตรแรกอันสูตรสองกับสูตรสามเนี่ยมันประกอบกับสูตรหนึ่งว่าตัวไหนมันคือกันหลายที่สุดนะ
อืมคือว่าง่ายๆปูสีมาประกอบประประกบคู่ให้เนาะค่ะเนาะ
เออนะ ให้ให้ผู้ฝันมือมือฮือก่อน
ค่ะ
เมื่อคืนนี่เขาวิชาอยู่แต่มันบ่ติดนะมัน มันบ่ติดเมื่อคืนนี่
ค่ะได้บัดนี้อัน สูตรหมวดใหม่นี่ที่ปูปุ่นดันนี่ว่าปู
อ๋อนะ นี่
เฮ็ดอันของน้ำเนาะปูว่า
เออ นี่มือมือ
เออเฮ็ดหมองล้างจาน
มือมือให้มันกับมือเนี่ยเขาก็มาเลยไม่ให้ปูมือนี่
อืม
เป็นจากเหล็กเป็นไม้เป็นปูน
ว่าสิสิเฮ็ดมันมองมองล้างจานนี่บ่
เออหลังจากอันนี้ต่อมองกันกันศาสตร์ทั้งคุณทั้งใต้คุณ
โอ้ค่ะค่ะ
ปูเฮ็ดบราบซ้อนจนกว่าสิตายฟ้า
อืม
ยังสิบ่เฮ็ด อืมเออนะพูดสิสางเฮ้
ค่ะ ปูเอาบ่ได้บ่ขนาด
โอ้ยมาเฮ็ด
อืมแล้วงวดใหม่นี่ปูคำนวณนี่มั่นใจอีกว่าปู
โอ้ยมันก็มันใจสูตรเก่าเนาะแต่ว่าปูยังบ่ตัดให้ตันเพราะว่าอัน
โอ้แต่ว่ายังว่าละตัดคัดลงเอาสุด
อันนี้ ยังบ่ แต่ว่ามันตัดเขาเบิ่งก็คือเก่าแล้วเลขมันคือเก่า
เอาเอาสุดเต็มไปก่อน
เลข เออสูตรสองกับสูตรสามนี่มันคือกัน
อืม
อันแต่ว่าอันสูตรหนึ่งนี่ มันส่วนมากมันสิเด่นขึ้นนี่มันสิออก
อ๋ออันนี้เป็นสูตรคำนวณของงวดนี้เนาะปูนี่เนาะ
เอออันนี้อันนี้สูตรใหม่เนี่ย
โอ้นี่เด้อค่ะพี่น้องเป็นสูตรที่ปูเฮ็ดใหม่นะคะเนาะ
อันนี้ เนี่ยเนี่ย เนี่ย แต่สูตรที่สองกับสูตรที่สามเนี่ยมันคือกัน
อืม
แต่ว่าสูตรที่หนึ่งนี่มันบ่คือกันนี่ล่ะนี่
ไม่มียัง
ค่ะ
แต่ผู้เปรียบเทียบไปเบิ่ง
อืมค่ะ
ผู้เปรียบเทียบไปเบิ่งแต่ว่า งวดที่แล้วเนี่ย
เอ้า สิบเจ็ด จังได๋บัด
พวกไว้พวกนี้แนวหัก
เขียนผิดอ่ะ
นี่ละ งวดนี้ผู้ยังสิตัดให้สั้นๆอยู่
โอ้ปูคือว่าง่ายๆเอาสูตรเต็มไปก่อนเนาะปูเนาะ
คิดเออ ให้ฝันก่อนเออให้ฝันซะก่อน
เออ
คือเมื่อกี้น่ะฝันว่าอันนี่เพชร
เพื่อนน้องมาว่านมันจับง่าย
เรา เอาดอกไม้มาให้สารถาดมันก็กลายเป็นเก้าสองเลย
ค่ะ
น้อง
ผู้ว่าเอาตีเป็นเจ็ดเก้าสามเมื่อ
มันยังจับง่ายนะ
อืม
กี้น่ะ ผู้มันตีเป็นเจ็ดเก้าสาม
ค่ะ
แต่มันมาออกเก้าสองซะ
ก็บ่เป็นหยังค่ะปูเลขคำนวณปูกับเขาอยู่เนาะค่ะเนาะ
เออ เออเขาเบิดแล้ว
เลขของปู่เฒ่าเนาะพี่น้องปูสิให้ทั้งเลขความฝันแล้วก็เลขคำนวณนะคะเนาะแต่ว่าเลข
นะ แต่ว่ายังบ่เขายังบ่ฝันเมื่อคืนนี่
อืม โอ้เอาเลขคำนวณก่อนนะปู
เฮ็ดอยู่แต่ว่ามันยังบ่ฝันบ่มากเมื่อคืน
ค่ะ
แกจะจับง่ายตัว
นี่ มากก็มาบ่อื่นมื้อเนี่ย
มักตัวใดวันนี้ปูได้นี่
เนี่ย
สูตรนี่มักตัวใดพิเศษ
มัก
พวกเลี้ยงพวกเนี่ยมันนอกเอาเพื่อนนอกเอา
นี่ สี่หกกับสี่แปดนี่นะ
มักสี่หกสี่แปด
กับสองแปดเท่านี้
สองแปด
สี่หกสี่แปดสองแปด
โอ
เมื่อเท่านี้เลขบ่ไปไกลได้
้
บ่ไปไกล
อืม
สองแปดสี่แปดหกแปดเมื่อเท่านี้
อันนี้สูตรที่หนึ่งอันนี้สูตรที่สองอันนี้สูตรที่สาม
เออ สูตรที่สองกับสูตรที่สามเนี่ยมันคือกันมันเลขคือกันมึงเนี่ย
โอ
เลขแต่ว่าอันนี้ละมันเลขคือกัน
้ เออคือจังตัวนี้มันว่าปูนี่โอ้ล่มกับล่มเนาะบัดเนาะพี่น้อง
เออคืองับตัวนี้อ่ะตัวนี้ คืองับตัวนี้อัน
อันในงวดที่ผ่านมานี่เนาะพี่น้องนี่
อืม
เลขสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองพี่น้องหาเก้ามันตรงกันเนาะปูเนาะ
เออเออคือกัน ตรงกันเป๊ะเลยเนี่ย
นี่นะคะพี่น้องหาเก้ามันตรงกันนะคะหาหาเก้าตรงกันปูก็เลยเน้นไปที่หาเก้าเนาะ
วงวงกลม วงกลมเลย
ปูก็เลยเด่นหายหาเก้านะคะนี่พี่น้องนี่ว่าหาเก้านี่ตรงกันนะคะนี่
อืม อืม แต่ว่า
สูตรหนึ่งสูตรหนึ่งว่ามี
ปูหักมาเอาอันเก้าหาซะอันตัวนี้นะเนาะอันื
อ ม
มันตรงกันนะ
สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนะคะ
นะ อันนั้น
หาเก้านี่ตรงกัน
สูตรสอง สูตรสองกับสูตรสามคือกันเป๊ะเลย
ค่ะปู
ไหนปากกามันรู้ อืมนี่ มันอืม อืม
อืม มันตรงกันเนาะปูเนาะ
โอ้จ้ะ
บานี้สูตรหนึ่งสูตรสองมันตรงกันพี่น้องปูก็เลยให้เด่นเป็นหาเก่านะคะ
อ๋อ
นี่ปูให้เด่นหาเก่าเก่าหาเนาะพี่น้องเนาะหาเก่าเก่าหานะคะ
อ๋อนี่นะ นะ นี่นี่พันอันนี้พันอันนี้เห็นบ่นี่
โอ้ตัวนั้นกับสูตรหนึ่งกับมีคือกันตัวนั้นปู
สูตรหนึ่งเนี่ยโอ้เขาหมดเลยเนาะ
อืม
สูตรหนึ่งเก้าสองกับเก้าหาเขาหมดเลยนี่
โอ้เขาคือกันเนาะ
นี่ สูตรที่แรก
โอ้ยสูตรหนึ่งนี่เขาทั้งบนทั้งล่างตัวนี้ปู
เออเขาหมดงานสูตรหนึ่งนะครับว่าเป็นอันตรายสูตรนี่
อืม อืม
สูตรแรกอันสูตรสองกับสูตรสามเนี่ยมันประกอบกับสูตรหนึ่งว่าตัวไหนมันคือกันหลายที่สุดนะ
อืมคือว่าง่ายๆปูสีมาประกอบประจะประกบคู่ให้เนาะค่ะเนาะ
นะ เออนะ ให้ให้ผู้ฝันมาอื้อมือฮื้อก่อน
ค่ะ
เมื่อคืนนี่เขาวิชาอยู่แต่มันบ่ติดนะ มันบ่ติดเมื่อคืนนี่
ค่ะ ได้บัดนี้อัน สูตรหมวดใหม่นี่ที่ปูประกบคู่ให้ปูประกบได้จักคู่แล้ว
ผู้ประกบผู้ประกบลองมึงซื้อๆยังพันในฝันประกบว่าอันนี้ นี่
อ๋อ
แต่ว่าอันอันนี้ตัวนี้ก็บ่ให้ลืมนี่ ที่แปดแปดสี่นี่
อืมอันนี้คือคือที่ปูประกบให้
ปูยัง เออยังบ่เด่นตัวไหนอันนี้นี่
เป็นจักคู่นั่นปู
นี่เลขมันจะออกหนึ่งสองหนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่หกคู่เจ็ดคู่เจ็ดคู่นี่มันจะออกนี่เนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ที่ผู้สูบนี่ เออ เจ็ดคู่เนี่ยนะ
โอ้เลขเจ็ดคู่เนาะพี่น้องเนาะ
เพราะเจ็ดคู่เนี่ยมันจะออกนี่นี่นะเลยแต่ว่าผู้ยังบ่เด่นนะ
อืม โอ้ค่ะ
บ่เด่น
พี่น้องปูว่าปูยังพันได้เรียนให้นะคะ
เออยังมา
เอาชุดเต็มไป ลองเบิ่งก่อนนะพี่น้องว่ามักว่าชอบบ่เนาะปูว่า
ยังมาทันในฝันเนาะ ยังมาทันในฝันเนาะ
ค่ะเอามาปูชุดเต็ม
อืม
นี่พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ชุดเต็มของ
ก็เป็นตัวแนวทางปู่ก็ได้ให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องต่องวดเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องแอดก็ได้มาติดตามแนวทางของปู่เฒ่าเนาะค่ะหลังจากงวดที่แล้วนี่เขาห้าเก้าเต็มๆเลยเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้ปู่เฒ่าก็ได้ทำสูตรคำนวณ ตัวเด็ดให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องก็ ติดตามรับชมไว้เด้อค่ะทางช่องคองพารวยเนาะค่ะเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะสูตรคำนวณหวยของปู่เฒ่าเนาะค่ะที่ ก็ได้เข้ามาตรงๆแล้วเนาะค่ะห้าเก้าเนาะค่ะก็ เอฟ ซี ก็อย่าลืมติดตามไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะเป็นที่น่าสนใจเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ